ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เนาะจะประมาณนี้เนาะแล้วก็ เอาสิได้น้ำซุปอยู่ดอก สวัสดีพี่น้อง มาพบปะเลิฟลี่อีสานบ้านโคกอีกแล้วมื้อนี้ มีเมนูเฮ็ดพี่น้อง ที่แล้วว่าสิเฮ็ดไอ้ ไก่อบ ไก่อบเตาอบเนาะพี่น้อง พอดีเตาอบเลิฟลี่พังบาดนี้พี่น้องจ๋า ก็เลยสิเฮ็ดไก่อบหม้อนึ่งเอาพี่น้อง คือจั่งเราตั้งเตานี่แหละเนาะแล้วก็ส่วนมากเขาสิเอาไอ้ กระติบครอบเนาะแต่ว่าเลยลองเอาไอ้หม้อนึ่งครอบเบิ่งมื้อนี้ ได้ไก่มาตัวหนึ่งพี่น้อง ก็เลย สิลองเฮ็ดเบิ่งสิสุกง่ายบ่พี่น้องไก่ก็บ่แม่นไก่ บ้านไก่พันธุ์ดอกพี่น้องไก่อิหยังบุนี่ ทรงยากอยู่ดอกพี่น้องจ๋า นี่ก็ได้ส้มผักมาได้ลูกชิ้นมาพี่น้อง อยู่ตอนว่างมาแต่ตลาดเครื่องปรุงเรา ก็สิตำกระเทียม ตำพริกไทยหั่นตะไคร้ตำใส่กันเนาะพี่น้องแล้วก็สิปรุงรสลองเบิ่งเนาะ ว่าจั่งใดสิแซ่บบ่สิ เป็นตากินบ่เนาะสิใช้เวลาจักชั่วโมงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมง ถ้าเริ่มรีตีไว้ประมาณทุ่มครึ่งเนาะเราจะมาเบิ่งกันเราเริ่มสิปรุงไก่กันนะพี่น้อง ตำพริกไทยตำตะไคร้ กระเทียมใส่กันพี่น้อง เพื่อความหอม เทียมลงไป อืมผง นะพี่น้องมันเริ่มดีก็สิใส่ ซอสหอยลงไปก่อน เอาใส่ใส่หมักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราได้กินกับตำบักแตงแล้วเราบ่ต้องหมักหมักเข้มข้นคักปานใด น้ำปลา เพราะเราก็ต้องคนเข้ากันอยู่แล้วพี่น้อง ซอสปรุงรสฝาเขียว ตามด้วยรสดีพี่น้องรสดีใส่น้ำ เพื่อความนัว ใส่จากหลายๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง อาจจะมีรสชาติจืด น้ำตาลนิดนึงนะพี่น้อง ส่วนมากก็มีใส่น้ำตาลนะที่ออกรสหวานรสอย่างสิ มันจะได้ให้เนื้อไก่มันกลมกล่อมกว่าเก่า ซีอิ๊วดำไปจักหน่อยเด้อพี่น้อง อันนี้สูตรไผสูตรมันเด้อแต่ว่าเริ่มดีใส่เพราะว่า เวลาไก่มันถึกความร้อนแล้วมันสิออกเหลืองๆนะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายนะครับ ก็ขยำ ขยำให้ทั่วตัวไก่เลยพี่น้อง แล้วเดี๋ยวก็สิ บักไก่จักหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง บักบักไก่จักหน่อยหนึ่งเพราะว่า ช่วงที่มันหนาๆอาจจะบ่สุก ลูบลูบปรุงปรุง สีก็จะได้จังซี่ครับถ้าใส่ซีอิ๊วแล้วสีมันสิเป็น ผมบ่แน่ใจว่าสิสุกง่ายบ่เด้อพี่น้องจ๋า ได้กินง่ายบ่ เพราะว่า ไก่อันนี้เนื้อค่อนข้างที่สิหยาบ ก็พอดีกับเพิ่งแช่ข้าวพี่น้อง สุกก็จะได้นึ่งข้าวพอดี หลังจากคลุกเข้ากันไว้จักหน่อยบัดนี้พี่น้องเอา สมุนไพรนะครับที่เราตำไว้บางหันมาโรย โรยลงไป ตามตัวไก่ อืมกลิ่นหอมเลยพี่น้อง หอมครับ หอมพริกไทย หอมกระเทียม ใส่ถาดหน่อย เดี๋ยวจะมียัดใส่พี่น้องยัดใส่เข้ามา ในท้องมัน ยัดหลายบ่ได้เพราะว่าเวลาเขาตั้งขวดแล้วมันไหลลง โอ้กลิ่นหอมนะพี่น้องจ๋า หมักไว้จักโดนเติบ เราก็จะได้เริ่มดังไฟ อืม พี่น้องยัดเข้าไปในก้นมัน ที่มันสรรหาแนวกินยากๆเนาะเริ่มเบรกก็ได้ มันพี่น้องได้อย่างกินแรงเนาะกินไก่น้ำเลือบหลีด้วย เนาะ สีสันก็จะออกมาจากสี แล้วพี่น้องเราก็สิหมักทิ้งไว้จักหน่อยหนึ่งมื้อนี้ขออนุญาตไปดังไฟจักบาดก่อนเด้อพี่น้อง ก่อไฟขึ้นก่อนเราเลือกวีแซลมอนหนึ่งขอบว่าสิเป็นจั่งใดแนวใดนะพี่น้องเดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกัน นี่นะพี่น้อง ก็ใส่เป็นถ่านแล้วก็ใส่ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเนาะบัด เลิฟลี่สิตั้งใส่ขวดเป็นโต มันหมักเข้ากันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง <coughs> ถ้าว่าเลิฟลี่ใส่แบบนี้ ห้อง ห้องขวดเวลาเขาว่างเนาะมันมันอันนี้ได้อยู่เด้เนาะ มันดำบ่เนาะพี่น้องเอ้ย คน ว่ามันน้อยอันนี้อะครับที่มันสิ รอดหม้อหนึ่งได้อะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า สิใช้เวลาจักชั่วโมง นะครับไก่ตัวนี้จั่งสิสุกเนาะ สิใส่ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะพี่น้องเพราะว่า ไฟแรงมันอาจจะไหม้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน ขวดก็ สิใส่เป็นขวดน้อยแบบนี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าจั่งสิเข้าไอ้หม้อนึ่งเลิฟลี่ได้นะครับ ก็สิใส่น้ำเข้าไปจักหน่อยนะครับ เพื่อเพื่อย่านขวดแตกเนาะเวลามันอันนั้นโดนๆเนาะ เราก็สิตั้ง ตัวไก่ก็สิค้างอยู่นี่อยู่พี่น้องแต่ก็สิลอยออกไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็มันสิได้น้ำซุปบ่บ่พี่น้องลองเบิ่ง นะพี่น้อง กลิ่นหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยเจอปัญหาแล้วบาดนี้ เจอปัญหาหนักเลยพี่น้องจ๋า หม้อนึ่งต่ำกว่าไก่ มันก็สิสุกให้เราบ่ล่ะพี่น้องเพราะว่าความร้อนมันบ่อบแหม สิเหลือประมาณส่วนนี้ล่ะพี่น้อง หม้อนึ่งก็สิฮอดนี่แหละ เพราะมาติดช่องคอเพิ่นเนาะมันสูงนี่ครับ โอ้ยบ่มีปิ๊บเตาอบกะพังพี่น้องเอ้ย เอาตามมีตามเกิดนี่ล่ะพี่น้องเนาะลองเบิ่งว่ามัน ไต่ไฟอยู่แล้วจั่งใดมันก็ได้สุกคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันสิบ่ได้กินง่ายเรามาลองเบิ่งกันเนาะ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เนาะจะประมาณนี้เนาะแล้วก็ เอาสิได้น้ำซุปอยู่ดอก ปัญหาว่าหม้อนึ่งเริ่มบีบบ่ครอบเพิ่นซั่นล่ะบัด ก็ รอลงไปเนาะพี่น้องว่า สิสุกอิหยังแบบใดหรือได้กินยามใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาติดตามตอนเพิ่นสุกกันแล้วกันครับอันนี้ก็สิปล่อย ให้ไฟเพิ่นทำงานก่อนเนาะ อ๋อถึงอยู่พี่น้องถึงอยู่ ถึงพื้นพอดี แต่ว่าตรงนี้ตรงนี้สิติดเพิ่นจักหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องในเพิ่นแถมมาครับก็เลยย่าง เอา แล้วเราเบิ่งกันบาดนี้พี่น้องจะได้อยู่ได้กินหรือจั่งใดสิไหม้หรือสิดำหรือสิบ่สุกหรือสิแบบใดพี่น้องสิเพิ่มถ่านเบาๆไปเรื่อยๆเนาะ แล้วพ้อกันอีกตอนสุกพุ่นน่ะพี่น้องอีกหนึ่งชั่วโมง พี่น้อง ยังบ่รู้เทื่อว่า สุกให้บ่ รอกันเด้อ รอก่อนรอก่อนใส่ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆพี่น้องนะรอใจเย็นๆครับจักชั่วโมงครึ่งพุ่นล่ะคิดว่าคันไฟอ่อนๆแบบนี้ เราก็เติมไฟไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งว่า สิไหม้สิดำหรือสิบ่สุกพี่น้อง คนมากินเขาสิว่าจั่งใดถ้าเบิ่ง <laughs> ว้าวพี่น้อง แห่งเหลืองเออเฮ้อเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
<laughs> ลงไปก็ไปกิน
แฮม
จะได้บูดให้โอ้โห
รีดอย่างดีเลยพี่น้องจ้า
อืม
โอเคเนาะคลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งนะครับว่าเฮ็ด ไก่
อบ
อบ
หม้อหนึ่ง
หม้อนึ่งอ่าไก่อบหม้อนึ่งเนาะบ่มีปี๊บบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ
อบโอ่งบ่ บ่แม่นอบโอ่งติ
มีแต่หม้อหนึ่ง
กะ <laughs> เหลืองอย่างดีพุ่นน่ะพี่น้อง
เดี๋ยวในเดียง
สุกพอดีใส่กันเลยพี่น้อง
จะไว้ สุกในเดียงจะไว้ไปให้เขาเท่า
<laughs> สุกบ่ล่ะ
เดียงจะไว้
สุกสุกสุกเอาไงสุก
เดียงจะไว้
นี่สุกกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะเจ้าค่ะแล้วก็โรบี้
ฝากกดไลค์กดแชร์บอกเลยบอกว่าบอกว่าบอกว่าเป็น
สิ พาเฮ็ดอิหยังรอบหน้าเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามโรลี่สามพันโคกด้วยก็แล้วกันนะครับ
เออ แม่นเราบ่เป็น
เนาะ
แม่น
อ่าโอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนครับผม